สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับสู่ร้านอาจารย์แปะครับพี่น้อง
แม่นอยู่จ้าเพราะว่าพวกหนูติดตาม
หลายบาทดู
แมนครับแมน
ของยาพร้อมจ้า
สงสัยก็เลยถามว่าใช่ไหมใช่
เออ
เอฟ ซี นั่นใช่ไหมก็เลยบอกว่าก็เลย
เอ อ
โอ้ครับครับขอบ
ถามตัดสินใจถาม
ยาเพิ่นสอนนะจ้าเพิ่นก็บอกว่า
ขอบขอบคุณหลาย
เอฟ ซี ผู้นี้สินะจ้า
ๆโอ้ครับผม
จ้าเพิ่นทายถ้ำให้อยู่จ้า
โอ้ครับผมครับขอบคุณหลายๆ
ดีใจจังเลยค่ะ
ครับโอเคครับ
ทายให้หมดเลยจ้า
นี่แหละเอาไปฝากพี่พี่น้อง
ครับเข้าทุกงวดนะครับเข้าทุกงวด
ครับผมเข้าทุกงวดธรรมดายืนยืนเมืองไร่ใดที่ผมยืนนี่ถือไล่บ่คือไปยืนทางไร่พุ่นบ่
ไล่ได้กับเบิ่งได้
ได้ได้
อ๋อ
จ้า
ก็ได้
ได้ได้ครับ
เอาเอา
จ้า
มากได้ครับ
อนุญาตเอาไล่พี่ล่องเมืองเนาะ
จ้า
เพิ่นอันให้ถามเบิ่งอันเนี้ย
นี่ โอ้ย
เบิ่งนะ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่พุ่นกันมาเพิ่นก็
นี่
พระกุมารทอง
ส่งเงินมาให้
ขันกุมารทองครับพี่น้อง
สิจ่ายให้
เรียกทรัพย์
ครับ
เขาทุกงวดเขาต้อง
กุมารทองเหล็กสับเออไล่หนึ่งงามเว้ย
เบิ่งยอดบ่ได้แม่นบ่
นะแคปหน้า
เข้าทุกงวดครับ
ของเพิ่น
จอครับพี่น้องเข้าทุกงวดครับพี่น้องยืนยันเข้าทุกงวด
ผมต้องเอาอันนั้นมาครับ
อันไหน
คน
ครับผม
ผมต้องเอาการ์ดมาไหม
จะแล้วเข้าสามตัวสองตัวครับเข้าหมดแล้วครับนั่น
เขาบ่ได้เอามานำกัน
อืมครับ
มีครับมีหลักฐานหน่อยเนาะ
มันคนละชื่อบ่
โอ้ครับผมอืมนั่น
คนละมือ
งวดงวดวังหันกับเขาพี่น้องเขาสามตัวสองตัวมีหลักฐานมาสั่นเดี๋ยว
เขาก็คือเอา ไล่ๆกัน
อาจารย์เพิ่นไปเอาหลักฐานมาให้มึง
เพิ่นนัดเนี่ย
ยืนยัน มีถูกขายพร้อมพี่น้อง
ฟังฟังผมเข้าใจว่าคุณแม่นัดผมวันที่สอง
อืม
ผมกับเอาการ์ดวันที่สองมาผมจะเอามาเหมือนตัวใบตัวใด
อ่ะมึง ขันน้ำมูก
ของเพิ่นนัดวันที่สิบสอง
ของเพิ่นวันที่สิบสองนั่นบ่
แมนครับ
ครับเก็บ
แล้ววันที่เจ็ด
ครับ
เขาทุกงวด
เดี๋ยวผมสิมา
โอ้นี่งวดงวดที่ผ่านมาเนาะ
ถ้าแต่งกับมาพร้อมกันกับของเพิ่นสิบ
ผมกระถือครับ
ครับ
สองเพราะว่าสิ
อาจารย์กระถือครับ
ครับ
เอาเงินจากเพิ่นมาเอาเบี้ยเดียว
อาจารย์กระถือครับ
ครับ
เพิ่นถามอืม
เลขหาเลข
ได้
อ่าได้โอเค
หาออกจริง
ของยายนู่นแม่
หักครับมันหัก
ครับ
เพิ่นโทรมาถาม ถามให้แน่ยอดนั่น
ผม
ครับถือบ้านครับนี่
เหลือเท่าใด
โทร
ว่ามันหัก
อืม
โทรไปเมื่อ
ครับมือมันหักเนาะ
แต่ว่า
หักออกว่าเป็นยังครับได้
ครับบ่กับบ่เป็นหยังเห็นซ้ำนี่ก็ถือว่า
นี่ครับนี่
เพิ่นมันมองบัดนี้เขาคุยกันมื้อเช้า
ถือว่าขอบคุณหลายๆแล้วครับผมงวดที่ผ่านมา
ครับผม
มื้อเช้าเขาคุย
ครับผม
เขาก็เลยถามว่า
โอ้ศูนย์สาม
เหลือเท่าใดของเพิ่นกันแน่
เจ็ด
เก้าหา
นะ
มันหักออก
เก้าห้าศูนย์สามเจ็ดเก้าอยู่นี่
ของเพิ่นนั่น
เก้าหา
เก้าห้ามีหมดครับพี่น้อง
มีหมดครับ
ว่าของเพิ่นนี่
ศูนย์
มันหัก
บ่เหลือหลายก็ของ
สามเจ็ดกับเก้าห้า ถือครับผมบาทตอนนี้ต้องงวดให้พี่น้องเลยครับผม
หนู แต่ว่าเพิ่นใจอันนี้บ่
ครับเอาเข่งๆเลยบัด บุญผลาก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้เมืองเด้อพี่น้องเด้อแคปไว้แล้วก็ซูมเมืองเด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นถูกสู้งวดครับผมถูกทุกงวดว่าสั่นครับผมอาจารย์แปะ ฝันว่าปูหาบหาบเนื้อมาให้
ครับ ครับ
ว่าอันเพิ่นโอนเงินไว้ผู้นี้ผู้
ครับหาเนื้อมาให้ครับ
ครับผม
นี้เป็น
หาเนื้อมาให้
ผู้อัน โอนเงินไปให้จังเอาให้ผัวเพิ่นจังซี่นะ
หาเนื้อมาให้หาบางง่ายครับเต็มหมดเลยครับ
ครับ
ได้ห้าร้อย
เออครับ
เนี่ยเพราะว่าต่องวดละลูกก็ครับ
เออครับ
ครับ
ปูว่าตองวดเด้อลูกติ
ครับครับครับหาไม่ได้
พ่อปู่ศรีสุโธเฮานี่
ครูที่โพยาสุมา
คักแล้วครับผมครับ
ต่อหน้าท่าน
เออครับแมนครับผม
ถ้าเราใครอยากได้อะไรก็มาขอท่านได้สำเร็จทุกคน
เออครับผม
สำเร็จคนสำเร็จ
ครับ
สำเร็จตัวอย่างครับ
หลายแต่
ครับผม
คนทุกคนมาเนี่ยก็เพื่อว่ามาขอพรปูวางความเดือดร้อนบ่ครับเพราะว่ามันส่งคนเป็นแนวมีเงินมีคำมาคำเนาะการใช้จ่ายก็
ครับ ครับ
มันก็เป็นแผนเป็นหลายอย่างเนาะ
ตัวใดครับ
อันนี้บอกครับ
มีมีตัวใดเนี่ยเอาบอกหน่อย
มันมันไม่เก่าครับผมเก่ายังมีอยู่ครับ
เก่ายังมีอยู่
ครับผม เก้ายังมี
หามีบ่นี่ผมคือเห็นหาหาเก้าก็มีหาก็มี
หายมีครับผม ครับผม
ครับ
หามีครับเจ็ดก็ยังมีคือเก่าครับ
ครับผม
เจ็ดยังมีครับ
เจ็ดนี่เบิดปีละจ้า
เจ็ดเจ็ดก็ยังอยู่
นี่ครับ ยังอยู่ครับผม
โอ้เจ็ดยังอยู่พี่น้องครับผม
แม่น
เจ็ดยังอยู่
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าสิเปลี่ยนนะครับงวดนี้สิเปลี่ยน สิเปลี่ยน เป็น แต่ว่าแปดก็ยังมีครับเด้อแปดก็มาครับ
แปดก็ยังมีครับผม
แปดยังมีครับ
ครับผม
ศูนย์ยังติดอยู่คือเก่าครับผม
ศูนย์ยังติดอยู่คือเก่าครับผม
ติดคือเก่าครับ เพราะว่าสิมาตัวเก่าเพิ่นว่าเพิ่นหาบเนื้อไม้แล้วครับ
ครับ
แต่ก็เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นจะก็เอาไม้เพิ่นเข้าไปเพิ่นก็ไปลงหม้องเก่า
ตัวเก่านี่สิบ่โตคือกันบ่
ครับตัวเก่าแบบเพิ่นสลับเจ้าไม่ให้ครับ
ตัว ครับผมเนาะ
ปูเพิ่นบอกว่าลงหม้องเก่าเพิ่นว่า
เป็นไป เออหมองเก่าครับผม
เอาเนื้อไว้หม้องเก่า
โอ้ครับผม
หาไม่ผมผมก็ไปน้ำเพิ่นไปลงเก่า
เจ้ โอ้
เพราะว่าไม่ตัวเก่าครับปูว่าตัวเก่าเลย
หาบ ตัว ตัวเก่าเด้อปู่ว่า
ครับ
ครับผม
เพิ่นว่าถ้าถ้าผู้ใดอยาก
โอ้สุดยอดเลย
ผู้ใดจะมาขอหยังขอหยังก็มาหาเพิ่นน่ะก็ตามที่มาขอล่ะครับผมได้เพิ่นทุกคนครับ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าปูเพิ่นให้เบิดเพราะว่าลูกหลานเดือดร้อนหยังมากกับมันเพิ่นผมพาจะไปบนหยังก็ได้สำเร็จทุกคนครับ
ครับผม ถ้านี่บุญผลาก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
เดี๋ยวโอกาสหน้า ฟ้าใหม่
ครับครับขอบคุณนะครับถูกครับครับเธอ
เนาะเห็นกันอีกสิเห็นกันดูอยู่ดอกครับผมครับ
ช่วยกันแก้คำชะโนดครับ
นี่พี่น้อง ครับผมครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องครับผมครับ น้ำมนต์นี่เฮ็ดขึ้นมาเมื่อเช้านี่เนาะ
รอวันที่ห้าที่หกคุณเด้อ
ครับผม
อ่าพี่น้องแคปหน้าจอมั้งเด้อ
ถูกถูกทุกงวดนะครับถูกทุกงวดครับ
โอ้ถูกทุกงวดเลย
ครับผมถูกงวดบ่แม่นครับ
โอ้ยครับ
ติดตามของยาพร้อม
แม่นครับแม่น
สงสัยก็เลย
จ้า
แม่นใจครับ
ถามว่าใช่ไหมใช่
เออ
เอฟ ซี นั่นใช่ไหมก็เลยบอกว่าก็เลย
อ่า
โอ้ครับ
ถามตัดสิน
ยาเพิ่น
ครับขอบ
ใจถามเลย
ก็สอนละจ้าเพิ่นก็บอกหรือว่า
ขอบขอบคุณหลายๆโอ้ครับผม
เอฟ ซี ผู้นี้สิละจ้า จ้าเพิ่นทายถ้ำให้อยู่จ้า
โอ้ครับผมครับขอบคุณหลายๆ
ดีใจจังเลยค่ะ
ครับนี่ครับ
ทายให้เมื่อนี้
ผม
อืม
ผมกับเอาการวันที่สองมาผมจะเอามาเหมือนทูใบตัวใด
อ่ะมา ขันน้ำมูก
ของเพิ่นนัดวันที่สิบสอง
ของเพิ่นวันที่สิบสองมันบอก
แมนครับ
ครับเจ็บครับ
แล้ววันที่เจ็ดเดี๋ยวผมสิมา
ขอทุกงวด
โอ้นี่งวดงวดที่ผ่านมาเนาะ
ถ้าแต่งกับมาพร้อมกันกับของเพิ่นน่ะสิบ
ผมกระถือครับ
ครับ
สอง
อาจารย์กระถือครับ
เพราะว่าจะเอาเงินจากเพิ่นมาเขา
ครับ
อาจารย์กระถือครับ
เที่ยเดียว
ครับ
มันถามอืม
เลขหาเลขหาออกเพิ่น
อ่าได้โอเค ของยายนุ่นแม่
หักครับมันหัก
ครับ
เพิ่นโทรมาถาม ถามให้แน่ยอด
ผม
ครับถือว่าครับอยู่ใน
นั่นเหลือเท่าไหร่
ว่ามันหัก
อืม
โทรไปเมื่อ
ครับมือมันหักเนาะ
แต่ว่าผม
หักออกว่าเป็นยังครับได้
นะครับบ่กับบ่เป็นหยังเห็นซ้ำนี่ก็ถือว่า
นี่ครับนี่
เพิ่นมันบอกเพิ่นเขาคุยกันเมื่อเช้านี่
ถือว่าขอบคุณหลายๆแล้วครับผมงวดที่ผ่านมา
ครับผม
เมื่อเช้าเขาคุย
ครับผม
เขาถามว่าเหลือเท่าไหร่ของเพิ่นกัน
โอ้ศูนย์สาม เจ็ด
เก้าหาครับ
แน่นะ
เก้าห้าศูนย์สามเจ็ดเก้าอยู่นี่
หักออก
ของเพิ่นนั่น
เก้าหา
เก้าห้ามีหมดครับพี่เนาะ
นี่หมดครับมัน
ว่าของเพิ่นนี่
ศูนย์สาม
หักออก
บ่เหลือหลายก็ของ
เจ็ดกับเก้าห้า ถือครับผมบาทตอนนี้ พี่น้องครับเลขขันน้ำมนต์อาจารย์แปะครับผมแคปหน้าจอไว้เมืองครับทางช่องกับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อครับผม
เนื้อมาให้ครับ
โอ้ยบอ
อืม
โอ้พ่อพ่อเฮ็ดน้ำมนต์แล้วแล้วฝันว่าปูหาบหาบเนื้อมาให้
ครับ
ว่าอันเพิ่นโอนเงินไว้เพิ่นนี่เพิ่น
ครับหาเนื้อมาให้ครับ
ครับผม
นี่เพิ่น
หาเนื้อมาให้
ผู้อัน กด เงินไปให้แต่เอาให้ผัวเพิ่นจังซี่นะ
หาบเนื้อมาให้หาบบางไงครับเต็มหมดเลยครับ
ครับ
ได้ห้าร้อย
เออครับ
เนี่ยปูว่าต่องวดละลูกครับ
อ๋อครับ
ครับ
ผู้ว่าตองวดเด้อลูกติ
ครับครับครับหาไม่เลยครับ ตัวญาติสิมา
คักแล้วครับผมครับ
ต่อหน้าท่าน
เออครับแมนครับผม
ถ้าเราใครอยากได้อะไรก็มาขอท่านได้สำเร็จทุกคน
เออครับผม
สำเร็จคนสำเร็จ
ครับ
สำเร็จตัวอย่างครับ
หลายแต่
ครับผม
คนทุกคนมาเนี่ยก็เพื่อว่ามาขอพรปูวางความเดือดร้อนบ่ครับ
ครับตามที่อาจารย์เห็นนี่ตัวใดครับ
อันนี้บ่ครับ
มีมีตัวใดแน่เอาบอกหน่อย
มันมันไม่เก่าครับผมเก่ายังมีอยู่ครับ
เก่ายังมีอยู่
ครับผม
หามีบ่นี่ผมคือเห็นหาหาเออเก้าก็มีหาก็มี
เก้ายังมีหายมีครับผม ครับผม
ครับ
หายมีครับเจ็ดก็ยังมีคือเก่าครับผม
ครับผม
เจ็ดยังมีครับ
เจ็ดนี่เบิดปีละจ้า
เจ็ดเจ็ดก็ยังอยู่
นี่ครับ ผมยังอยู่ครับผม
โอ้เจ็ดยังอยู่พี่น้องครับผม
แม่น
เจ็ดยังอยู่
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าสิเปลี่ยนนะครับงวดนี้สิเปลี่ยน สิเปลี่ยน เป็น แต่ว่าแปดก็ยังมีครับเด้อแปดก็ยังครับ
แปดก็ยังมีครับผม
แปดยังมีครับ
ครับผม
ศูนย์ยังติดอยู่คือเก่าครับผม
ศูนย์ยังติดอยู่คือเก่าครับผม
ติดคือเก่าครับ เพราะว่ามันสิมาตัวเก่าเพิ่นว่าเพิ่นหาบเนื้อไม้ว่าซั่น
ครับ
แต่ถ้าเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นนี่ก็เอาไม้เพิ่นเข้าไปเพิ่นก็ไปลงหม้องเก่า
ตัวเก่านี่สิบ่โตคือกันบ่
ครับตัวเก่าแบบเพิ่นสลับเชียงใหม่ครับ
ตัว ครับผมเนาะ
ปูเพิ่นบอกว่าลงหม้องเก่านะ
เป็นเป็น เออหมองเก่าครับผม
เอาเนื้อไว้หม้องเก่า
อ๋อครับผม
หาบไม่ผมผมก็ไปน้ำเพิ่นไปลงเก่า
เจ้ อ๋อ ห้า
เพราะว่าไม่ตัวเก่าครับปูว่าตัวเก่าเลย
ตัว ตัวเก่าเด้อผู้ว่า
ครับ
ครับผม
เพิ่นว่าถ้าถ้าบ่ได้อยาก
โอ้สุดยอดเลย
ผู้ใดจะมาขอหยังขอหยังก็มาหาเพิ่นน่ะก็ตามที่มาขอล่ะครับผมได้เบิดทุกคนครับ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าปูมันให้เบิดเพราะว่าลูกหลานเดือดร้อนหยังมากก็เป็นเพิ่นผมพาจะไปบนหยังก็ได้สำเร็จทุกคนครับ
ครับผม ท้ายนี่บุญผลาก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
เดี๋ยวโอกาสหน้า ฟ้าใหม่
ครับครับขอบคุณนะครับถูกครับครับถูกเลยครับ
เนาะเห็นกันอีกสิเห็นกันดูอยู่ดอกครับผมครับ ครับผมครับ
เบอร์โทรผมก็มีครับ
ครับผมครับ
เบอร์โทรอาจารย์แป๊ะคำชะโนด
นี่พี่น้อง ครับผมครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องครับผมครับ
เอาน้ำแม่เอาน้ำแม่โทรศัพท์
ครับ ตามที่อาจารย์เห็นนี่ตัวใดครับ
อันนี้บ่ครับ
มีมีตัวใดแน่เอาบอกหน่อย
มันมันไม่เก่าครับผมเก่ายังมีอยู่ครับ
เก่ายังมีอยู่
ครับผม
หามีบ่นี่ผมคือเห็นหาหาเก้าก็มีหาก็มี
เก้ายังมี หายมีครับผม ครับผม
ครับ
หายมีครับเจ็ดก็ยังมีคือเก่าครับผม
ครับผม
เจ็ดยังมีครับ
เจ็ดนี่เบิดปีละจ้า
เจ็ดเจ็ดก็ยังอยู่
นี่ครับ ผมยังอยู่ครับผม
โอ้เจ็ดยังอยู่พี่น้องครับผม
แม่น
เจ็ดยังอยู่
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าสิเปลี่ยนนะครับงวดนี้สิเปลี่ยน สิเปลี่ยน เป็น แต่ว่าแปดก็ยังมีครับเด้อแปดก็ยังครับผมแปดยังมีครับ
แปดก็ยังมีครับผม ครับผม
ศูนย์ยังติดอยู่คือเก่าครับผม
ศูนย์ยังติดอยู่คือเก่าครับผม
ติดคือเก่าครับ เพราะว่ามันสิมาตัวเก่าเพิ่นว่าเพิ่นหาบเนื้อไม้ว่าซั่น
ครับ
แต่ถ้าเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นนี่ก็เอาไม้เพิ่นเข้าไปเพิ่นก็ไปลงหม้องเก่า
ตัวเก่านี่สิบ่โตคือกันบ่
ครับตัวเก่าแบบเพิ่นสลับเชียงใหม่ครับ
ตัว ครับผมเนาะ
ปูเพิ่นบอกว่าลงหม้องเก่านะ
เป็นเป็น เออหมองเก่าครับผม
เอาเนื้อไว้หม้องเก่า
อ๋อครับผม
หาบไม่ผมผมก็ไปน้ำเพิ่นไปลงเก่า
เจ้ อ๋อ
เพราะว่าไม่ตัวเก่าครับปูว่าตัวเก่าเลย
ห้า ตัว ตัวเก่าเด้อผู้ว่า
ครับ
ครับผม
เพิ่นว่าถ้าถ้าบ่ได้อยาก
โอ้สุดยอดเลย
ผู้ใดจะมาขอหยังขอหยังก็มาหาเพิ่นน่ะก็ตามที่มาขอล่ะครับผมได้เบิดทุกคนครับ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าปูมันให้เบิดเพราะว่าลูกหลานเดือดร้อนหยังมากก็เป็นเพิ่นผมพาจะไปบนหยังก็ได้สำเร็จทุกคนครับ
ครับผม ถ้านี่บุญผลาก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
เดี๋ยวโอกาสหน้า ฟ้าใหม่
ครับครับเอาไปเลยครับถูกครับครับถูกเลยครับ
เนาะเห็นกันอีกสิเห็นกันดูอยู่ดอกครับผมครับ ครับผมครับ
เบอร์โทรผมกับนี่ครับ
ครับผมครับ
เบอร์โทรจานแป๊ะคำชะโนด
นี่พี่น้อง ครับผมครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องครับผมครับ ครับผมครับ
ออกคนออกนี่นี่
อันอันอันนี้เขาเอิ้นผ่านหยังครับนี่ผ่าน
อันนี้พันขวามากันเนี่ย
ทั้งขอจ้า
ครับผ่านขอ
พันห้าไหม
อันอันนี้เอิ้นผ่านขอ
ใช่พันห้าพันห้าครับพันขวาครับ
อืมครับ
พันห้าพันแปดครับครบครบ
เออครับผมขันขันขอเออขันขออืม
ห้าครับ ขันขวาครับขันขวา
ขันขอเลขขอเบอร์ขอพ่อปู่แม่ยาย
อันนี้เก้าเสียนครับผม อันพ่อปู่ไม่ยากอันอันนี้ขันเก้าเสียนครับ
เออก็
สีเขียวเป็น
ครับผม
สีเขียวเป็น
พ่อปู่ศรีสุโธจ้า
ปูจิโตครับ
ครับ
นี่เก้าเสียนจ้ะ
งาม เนาะครับผม
ครับ
ครับอ่าร้านอาจารย์แปะครับผมทาง
ร้านร้านกัญญาไม่ใช่ร้านพ่อร้านกัญญา
เออ บอกโอ้คนคนละร้านแม่นบ่
อยู่น้ำกันครับ
อ๋ออยู่อยู่น้ำกัน
อยู่น้ำกันแต่ว่า
สวัสดีครับเสียครับผม
อ่ะถ่ายรูป
หนึ่งหนิงครับผมครับสวัสดีครับครับผม
ไปได้ก็ไป
ครับ
ไปรับถวายกับเพื่อนเพื่อนรักเขา
ครับผม
สาวแย้ลมพัดตึงได้ดูเฟซในเฟซเรา
เออครับผมครับ
ครับ ให้ให้ถูกเก้าเก้าห้าตรงๆเลย
อืม ครับผม
ครับบวงสรวงหน้าบ้านพร้อมไปบวงสรวงที่วัดอะไรนะ
ครับ
วัดราช อันนี้คือคุณหนึ่งหนึ่งครับรำถวาย
ครับครับ ร้านหนึ่งหนิง
ครับบายสีคำชะโนด
บายสีคำชะโนดเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม รับทำบายสีทุกชนิดครับผมนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสิพาชมตรงข้ามกับ
ครับลานรถทัวร์เลยหน้าว่างปูเลย
ครับผม ลานจอดรถรถทัวร์นักท่องเที่ยวมากก็สิมานี่แหละพี่น้อง ป่าคำชะโนดอยู่ทางหน้านี่ครับผม บุญผลาก็ได้มีโอกาสพาพี่น้องมาแวะร้าน หนึ่งหนิงครับผม รับทำบายสีคำชะโนดครับผมแล้วก็เจ้าของร้านนี่ก็รับทำทุกอย่างครับผมงานสั่งทำหรือว่า ท่านใด นักท่องเที่ยวท่านใดมาแล้วก็ จะสะดวก จากหน้าร้านเลยก็มีประจำครับผมส่วน องค์พ่อปู่องค์นี้นี่คืองานรับสั่งทำครับพี่น้อง ถ่วมหัวยืนมือครับผมสวยงามตะการตาครับ ก็ขับรถมากก็เลยแวะเวียนถามข่าวถามข้าวกันครับผม ครับ อย่าลืม จอดรถแล้วหรือว่ามาเที่ยวก็ เอาตามสะดวกเลยครับสวยงามครับผมครับงามแท้งามว่าครับ
เดี๋ยวเราเก็บติดค้างกันหน่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเก็บขึ้นมา
ครับเสี่ย
ครับ
เสี่ยเชิญหน่อยบอกกับ เอฟ ซี นะครับผมครับอ่าทางร้านนี่ร้านหนึ่งหนิงนี่มีอันใดแน่ดีๆนะครับผม
ครับสวัสดี ครับก็มีทุกบายศรีนะครับ
ครับ
อ่าบายศรีพญานาคหรือบายศรีรับทุกงานใบ ทุกบายศรีครับ รับจัดทุกอ่าทุกงานครับ
ครับ
งานบวงสรวง
ครับ ครับ
นะฮะทุกงานนะครับ พร้อมอ่ารำถวาย
ครับ ครับผมครับรับรับลำด้วย
ครับผม ครับครับรำถวาย
ครับผม
ส่งก็จัดค่ะสั่ง
พร้อม
ครับ
ออนไลน์จัดส่ง
ครับคุณหนึ่งหนิงรำถวายนะครับ
ครับผมหนึ่งหนิงครับผม
ครับผมจัดโต๊ะบวงสรวงแล้วก็
ครับ ครับ
อ่างานพิธีอ่าบายศรีสู่ขวัญ
ครับผม
งานบวชงานแต่งครับทั้งหมดครับ
ครับ รับรับจัดเตรียมงานบวงสรวง
ครับ
แล้วก็จำจำหน่ายใบตองดอกดอกไม้ดาวเรืองด้วยครับผม
ครับใบใบตองดอกไม้ ครับผม
ริบบิ้นรับหมดค่ะ
เอาครับผมครับอ่าขอบขอบคุณเสียหลายๆครับผม
ครับผม ครับผม ครับถ้ามาครับถ้ามาก็เชิญได้ครับ ตรงข้ามกับลานรถทัวร์นะครับ
ครับผม
ฮะอ่าจะเข้ากราบสักการะเจ้าปู่เจ้าย่าก็เชิญได้เลยนะครับ
ครับ
ฮะบายสี
ครับ ครับผมครับ ครับครับ
เบอร์โทรนะครับ
ครับผม
อ่าศูนย์เก้าเจ็ดสองห้าหกสองหกสี่ศูนย์นะครับ
ครับ
บายหนึ่งหนึ่งครับบายสีคำชะโนดนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับ ศูนย์เก้าเจ็ดสองห้าหกสองหกสี่ศูนย์นี่พี่น้องครับผม ครับ นี่แหละเด้อครับผม
ชื่อเฟซก็หนึ่งหนิงใบสีคำชะโนดค่ะ
ชัดเจน ครับผม ครับ เป็นเพื่อนกันอยู่ครับ ตามที่บุญผลาพาพี่น้องมาชมหน้าร้านของหนึ่งหนิงนี่เนาะครับผม ครับ สวยงามครับพี่น้องครับเป็นงานประณีตครับผม แล้วก็ นักท่องเที่ยวก็ สามารถมา สั่งทำได้แล้วก็ เลือกซื้อเลือกหาได้ครับพี่น้อง บุญผลากับพาพี่น้องมาแวะชมร้านหนึ่งหนิงครับก็สิขอจบคลิปสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมโอกาสหน้าคลิปหน้าค่อยพอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสวัสดีครับ